ค่ะมื้อนี้มาตามน้าคำพา เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่เพิ่นว่า เพิ่นฝันว่ามีคนมาทำร้ายเพิ่น สีแดงอาบตะหนาลงมาฮอดโตเพิ่นหมดโตเลย จะเป็นเลขตัวใดเฮามาลองไปติดตามน้าคำพาได้เลยค่ะ
น้าคำพาครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับน้าคำพาเพิ่นก็ ยากกันปมปะทูเนาะ ก็เลยมาขอสัมภาษณ์เพิ่นแบบด่วนๆนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีแต่หลายมื้อละ ทางบ่มีเวลาเนาะ ทางอยากไปขายปลาทูขอค้าปลาทูนะครับ
อยากทำหาเงินเนาะ
เห็นทางใดก็ ซื้ออุดหนุนในเด้อนะครับน้าคำพาเนาะเพราะน้องปอนนะครับ เมื่อก่อนน้องปอนก็บอกถือสองงวดซ้อนเนาะไม่ซื้อเนาะ
ค่ะ
นะครับถือว่าสองงวดซ้อนแล้วนะครับ ว่าแม่นดีเด้อน้องปอนงวดแรกบอก65เนาะ
ค่ะ
งวดสองมาก็บอก56น้องปอนนะ
ตัวเก่าสองเที่ย
เออแม่นน้องคนนี้เละนะ วันนี้เก่าเขาฝันพอไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ว่าพอเพิ่นได้ตัวใดฝันทางใดเนาะมัน เฮาก็เฝ้ารบกวนเพิ่นจักหน่อยพอเพิ่นขายปลาทู นะครับเพิ่นอยากต้มปลาทูเฮาก็ อาจจะบ่ได้เว้าโดนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าฝันน้อยๆฝันบ่หลายดอกแต่ว่าฝันจังซี่นำได้ถือโลดเลขเล่าน่ะ บ่พลาดจักเที่ย ตามซ้อมมาเด้ นะครับ แต่ว่าเพิ่นฝันแล้วเฮาก็ต้องไปถามเพิ่นเนาะ เป็นไงนะครับป้า ฝันจังบ่ได้เจ้า
โอ้ยฝันได้หลายมื้อแล้ว
เจ้เป็นหยังคือนั่นให้แท้
โอ้ยมันยากทั้ง
ยาก
ปลาทูทั้งลูก
แม่นเด้อ
ทั้ง
งัว
ควายงัวควายนี่ละยากนำควายนี่ละ
เลี้ยงควายจักตัว
สี่ตัว
สี่ตัวพุ่นน่ะคนผู้เดียวน่ะ
มันสี่ตัวแล้วเนาะผู้เดียว
เอาเวลาได้ไปเกี่ยวหญ้า
บ่มี
โอ้ใส่อันเขาเจ้ามาขายให้
เขาเจ้าเอามาขาย
ให้
เออ
มีคนเอามาขายประจำอยู่เนาะ
เออ
อ่ะน้าคำพาฝันจังไดครับผม
โอ้ก็ว่าไปจิไปใช้นี่นะเห็นหน้า เด็กน้อยเขามาตีหัวเอาตะปูแทงหัว
หรือตะปูเด้อ
ตะปูสามสี่ดอกนี่นะไอ้มองรถนี่ เลือดอาบหมอมาจับเลือดหัวกูคือออกนอน ไหลๆลงมา เป็นไรขาหลาน ความฝัน
ศูนย์มันเราเด้อ
ก็ไอ้ทุนไล่ย่ำมาแล้ว เอาขึ้นมาขาเล็กหน่อยโอ้ยมาขายังบ่ขายังได้ตะปูแทงหัวเลือดปกไหลปกอาบเจ้าก็เบิ่งแน่มา เลือดอาบ บ้านน่ะเต็มมือ เลือดกูตัวนี้ ว่าไอ้ทุนไล่ขาหลานย่ำหลานแล้ว แต่ว่าห้วยมาขายหยังหลานน่ะเอ้า บ่ได้ติดตะปูเต็ม เลือดเต็มหน้าเต็มหัวข่อยอยู่ประมาณ เรื่องสั้นแล้ว
เดี๋ยวดำนาเลยเนาะ
เลือดลงมาย่อยๆๆๆลงมาเลาะออบปากนั่นน่ะย่อยๆๆลงมา ย่อยลงมา มันที่เรานี่มันบ่ได้กลางหัวเนาะ สามดอกหรือสี่ดอก นี่แหละมันใส่มันเนี่ยมันก็อาบอาบลงมา
ตะปูหยัง
ฮะ
ตะปูหยัง
ตะปูสามมันตะปูสี่นี่ล่ะ
แต่ว่าประมาณสี่ดอก
อืม
สี่ดอกวะ
สี่
ตะปู
สามสามมือสี่นี่ล่ะ มันก็ปูแล้วมันก็จับเรา
ครับ
คือหัวกูคือเจ็บเจ็บเนาะนี่ ไอ้คำมันก็เลียดออกมาย่อยลงมาพี่
ครับ
เล่นไรขาหลาน
ผมก็เรียกน้องปอนบอกเลยเนาะ น้องปอนบอก สามสี่เลยเนาะ
เฮ้ยจักแล้วบ่ได้หูน้ำเด้น้ำเด้
แม่นว่าไม่เตะ
แม่น
น้องปอนบอกสามสี่เลยเนาะ
แม่เพิ่นว่า3 4นั่น
ตะปูว่าตะปูนี่มันเป็นต่อเต่าเด้
ตอบ
ต่อเต่านี่เป็นสาม
ปูเพิ่นแปด
มันสี่ดอกไอ้สามสี่ถูกของน้องปอนนี่เลย
ปลาปู
แต่ว่าให้ความฝันนางผ้านี่จะตีแน่น่ะ
หืม
จะตีเป็นว่า
โอ้หัวละ นี่ก็ หัวละเคยฝันเด้อ
ว่าไอ้เจ้าหลายครั้งแล้วที่เจ้า กับฝันกับเลียดกับยางอะนะ
อืม
กับมีเช่นหนึ่งกับฝันเจ้าก็ ใส่เนาะเป็นเลียดเนาะ
ใส่เลือดออก
ก็ออกอายุ แล้วก็มีวันหนึ่งในเก๋ฝันเจ้ายังนี่แหละจำว่าผิด อันนั้นบอกพ่อสอเกิด19เนาะ
อืม
ที่เกี่ยวกับเลียดเด้ติดตามผมสังเกตมา
อืม
หลายครั้งก็หลายครั้งนะ แต่ที่นั้นมันต้องเอาอายุนางผ้าเนาะ นางผ้าอายุก็คือ49ย่าง50
แม่น
อายุเนาะ อายุ49ย่าง50เป็นยังคือว่าสระยางสิ เพราะว่าจนหนึ่งเคยเห็นลงสีขาวดอก50นะ ก็เลยเสียดายโอ้ยสันแบบ
อืม
ให้เฮา ให้เสียวแต่49ญาติมันไปหาชีวิตขึ้นกว่านั้นนะ
อืม
เกิดวันที่ไหนนางผ้า
2519
บอกว่าเกิดนะ
19สิงเอ้ย10สิงหา
ยิบเนาะ
ตัวเคยถามเราเด้ตัวนี้มัน
ไม่อยากกิน
ถามอยู่
เคยออกตัวใดเที่ยนั่นน่ะ
ขนม
รอบ19มันนั่นจำได้อยู่
ไม่อยากกินขนม
สิงหาพ.ศ. เท่าใด2เกิด10
259
ไม่อยากกินขนม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละเกี่ยวกับไม่เกี่ยวเป็นผู้ฝันเนาะเลียดออกเนาะ
จ้ะ
วันนั้นมันออกกันพศเกิดรอบ19เนี่ย
2
จ้ะ
ครับอีกวันนึงเขาตี49มันออก50นะจำได้ว่า
อืม
อืม
เกี่ยวกับแบบเลียดแบบนี้แหละนางฟ้าเนี่ย ก็เลยต้องถามหลายๆอย่างนะเพราะว่า มันเคยเปลี่ยนเคยมาดูอยู่ ก็สิลงให้49เนาะ50มันตัวเน้นนะครับ19เนาะนะครับ เอาตามเคยออกด้วยเนี่ย ที่3น้องปอนเนาะ
จ้ะ
น้องปอนฝากที่3เพราะว่าตะปูมาเลยตี ตอน3นะเพราะว่าตะปูมันเลข3ต่อเต่า ต่อเต่าเป็นเลข3สี่ดอกก็เป็น3 4อยู่แล้วเนาะ ฝากเรื่องน้องปอนน้ำเด้อนะครับ ก็สิวง มัน49กับ50นี่แหละ ตัวเน้นเนาะ ได้ไป
อัน34
ที่เขียนคำสาอยู่ซั่น
นะ
เราเขียนหลายนั่น
เหียกะ ไปจักนาทีละ6
อ๋อบ่ว่ามันยากมาเจ้า
อ่ะนะครับนางกำพร้าเนาะหลานน้อยเนาะหลานประมาณจะปีนางกำพร้า
เจ็ดบ่แม่นเจ็ดติ
ประมาณ7 ปี8 ปีเนาะนะครับเอาตะปูมาตีหัวเอามาแทงหัวนะใส่ไม้บ่หรือ
ใส่ไม้
ใส่ไม้บ่
แม่น มาจับแล้วปั้วเดือดมันก็มานี่เด้ตามหน้านี่จับออกมา
สี่
เดือดกูคือหัวกูคือเจ็บแสบแท้มาซั่นล่ะ
ไปเบิ่งเรียนไหลอาบน้ำเลยเนาะนะครับ
แม่น
ก็เป็นอายุนางกำพร้า49 ปีเด้อนะครับ เออ ส่วน ย่างเนาะ
นี่แหละ
ย่างก็เลยเป็น50นะครับ เกิดวันที่10 สิงหา2519นะครับที่ลงรายละเอียดเนี่ยเพราะว่านางกำพร้าเคยฝันแบบนี้หลายเทียต่อหลายเทียเนาะเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับในร่างกายเพิ่นที่เกี่ยวกับเลือดนี่แหละ มักจะออกอายุแล้วก็เอาพศเนาะตามเคยเห็นมานะครับก็เลยวงไห้49กับ50เป็นอายุย่างเนาะ19พี่น้องมักก็ซื้อได้คือเก่าเนาะนะครับมาเลยบ่ได้วงไห้ ก็ได้คือกัน แต่ว่ามาเลยมาฟังนางกำพร้าว่าตะปู เป็นต่อเต่านะให้นอนเคียงข้างให้เฮาแข้งข้างมันเป็นเลข3นะ ว่ามีสี่ดอกว่าก็เลยตี3 4นำนะครับมันตรงกับน้องปอนบอก3 4แหละก็จะเอาลงให้ นะครับก็เป็นความฝันของนางกำพร้าเด้อนะครับ49 50 19เด้อนะครับ ส่วนพี่น้องว่าหลายตัวก็คือแค่วันเกิดซื้อนะครับเฮาลงให้เพียงความชัดเจนพอฝันเกี่ยวกับตัวบุคคลเป็นเลือดเป็นยางเลือดอาบตัวในส่วนนี้มันมักเป็นเกี่ยวกับอายุวันเกิดเนาะนะครับหาใครโชคให้มันเด้อนะครับ เลยตีเก่งคอมเมนต์เข้ามาตีสกันนะครับ สำหรับแนวทางนะ ฟังกันหลายมือเนาะนะครับเนาะ
หลายหลายมื้อแล้ว
ไว้ท้ายมื้อนี้ก็บ่ได้ท้ายค่าแต่เนี่ย
ยากซึ่งนี่แน่กับนั่นแน่แล้ว
มานั่งน้ำพอบ่เซลเนาะหมุนน้ำแม่นะ
อยู่ บ่อยู่นำพ่อคือนี่ดี
เออ น้ำพอว่าปากเลยแม่น้ำแม่เนี่ยเจ้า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 
อยู่นำแม่มัน
ว่าถามดอกก็ถามไปสิว่าตัวเก่าเหรอคือว่า แต่ที่สามนี่ในตัวนี้ยินบ่เพิ่นบอกครับเพิ่นบอกกันแต่ผู้เจ้าได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นว่ายังไง
เราเว้าตอนยามมื้อเช้า
ฮะ
แม่เพิ่นเว้าให้ฟัง
โอ้เพิ่นว่าโอ้แม่เพิ่นว่าฟังกันว่า
อ่า
เพิ่นระวัง43กับ56เพิ่นเพิ่นว่าในก่อนกัน
เว้าไอ้ตื่นมาไอ้ยามมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนมันเว้า3 4
โอ
พอ้กลับมาจากโรงเรียนถามใหม่เป็น56คือเก่า
โอ้บ่เป็นเนาะ
กลับมา 56คือเก่า
การที่เป็นตัวที่เพิ่นบ่ได้ตั้งใจเนาะเพราะว่าอัน56เนี่ยเพิ่นเว้าดูจังหน่อย
56 เอ้ย 64ไปจั่งซั้น63ไปจั่งซั้นแหล้ว
แต่ว่า ก่อนเพิ่นสิไปโรงเรียนได้ไหม ก่อนเพิ่นสิไปโรงเรียนเพิ่นบอกแม่ก็เลยว่า34ไปโรงเรียนกลับมาแม่เลยมาบอกคำใหม่เป็น56คือเก่าเพิ่น
ยินบ่บางเที่ยมันก็เคยออก63เด้63 64
ก็แม่นเรียกเพิ่นเคยออกแต่เขาก็ตามเพิ่นเว้าเนาะมันสิหลายตัวให้เขาไปมันก็สิหลายไปอีกนะ
บ่แม่นเกิดว่า หวยใหญ่หรือหวยลาวก็แล้วแต่เขาเจ้ามัก
เออ ว่ามัน34แล้วเพิ่นบอกนะ ว่ามันออก43อยู่ดอกมันออก4อย่างน้อยมันออกเรื่องไม่เจ๊กออกหาน้อยว่าดีดี
ออกข้างนอก
โอ้ยเด็กนั่นออกแล้วพุ่นล่ะ
เดี๋ยวบอกหาน้อยเดียวเนาะเรื่องไม่เจ๊เนาะ
เอ้ย
เอาไปตีสรุปไหมเฮา
สรุปว่าน้าคำพาเพิ่นฝันว่าหลานเพิ่น เอาตะปูแทงหัวเพิ่นประมาณ3-4ดอกนี่ล่ะเพิ่นว่า เลือดไหลอาบแตะหัวลงมาฮอดหน้าเพิ่นไหลอาบลงมาเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสูนเลยไล่ฆ่าหลานว่าซั่นเพิ่นว่า สูนคักว่าหลานเอาตะปูมาแทงหัวเจ้าของไล่ฆ่าหลานเพิ่นว่า ความฝันเพิ่นก็มีซ้ำนี้ อายุน้าคำพาก็49ย่าง50เกิดวันที่10สิงหาพ.ศ.เกิด2519อายุ49ย่าง50มีเลขน้องปอนฝากมามี34ค่ะ
เนาะกับ56
ค่ะ
56ก็เป็นเลขเก้าก็เลยบ่ลงให้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเป็นคลิปเฮ็ดคลิปแยกต่างหากเนาะ
ค่ะ
ยานพี่น้องลืมนะครับก็สิเฮ็ดคลิปแยกกันต่างหากอยู่ อันนี้ก็พอดีพอมันฟันเกี่ยวกับตะปู3ดอก4ดอกเลยล่ะ
ค่ะ
ก็มาเข้ากันก็เลยลงให้ซื่อนะครับ
ค่ะ
ให้โชคให้บานน้ำหนักกับผ้าเด้อนะครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งเลข3คู่เท่านั้นนางผ้านะครับ49 50 19นะครับ เพราะว่าอารับเกิด ให้เว้าอีนี้ก็คือ49ปีเต็ม
ค่ะ
50ใกล้ฮอดเนาะนะครับก็ลองลบเบิ่งเด้อนะครับเป็นความบ่ลอยว่าเนาะพอเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ลบเบิ่งคือกันเอาให้โชคให้มาน้ำหนักกับผ้าเด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาตามเรื่องน้องปอนต่อเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็แม่นมาสองงวดซ้อนเลยน้องปอน มีน้องปอนมาฝาก เดี๋ยวเอาตัวให้น้องปอน
ข้าว
งานห้าโฮด
อ่ะโจทย์โชคกันหลานครับสวัสดี
สวัสดีครับแม่
ค่ะ
อ่า